หนึ่งพันยี่สิบสี่ เราคงคุ้นเคยกับตัวเลขตัวนี้ดีในระบบคอมพิวเตอร์ที่เราใช้งานกัน แล้วก็รวมถึงตัวเลขอื่นๆ อย่างเช่น สอง สี่ แปด สิบหก สามสิบสอง หกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหก ห้าร้อยสิบสอง แล้วก็ หนึ่งพันยี่สิบสี่ รวมถึง สองพันสี่สิบแปด ด้วย แน่นอนว่าหลายคนเนี่ยเจอตัวเลขพวกนี้เราอาจจะสงสัยกันว่าเออมันเป็นตัวเลขที่มีคนคิดขึ้นมาหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นตัวเลขที่บังเอิญที่มันเป็นอย่างนั้น เดี๋ยววันนี้เรามาดูกัน ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูว่าตัวเลขพวกนี้มันมีที่มายังไง เราต้องเข้าใจพื้นฐานของระบบคอมพิวเตอร์กันก่อนฮะ ซึ่งแน่นอนว่าใครหลายๆคนเนี่ยก็คงรู้จักคำคำหนึ่งที่มันเป็นหน่วยเล็กที่สุดของระบบคอมพิวเตอร์เนาะ นั่นก็คือคำว่าบิตนั่นเองฮะ โดยบิตตัวนี้เนี่ยไม่ใช่โปรแกรม BitTorrent ที่เราเอาไว้เออโหลดหนังโหลดอะไรที่มันผิดลิขสิทธิ์กันนะนะ แต่มันคือหน่วยที่เล็กที่สุดที่เราพบเจอกันในระบบคอมพิวเตอร์เลยก็ว่าได้ครับ โดยข้อมูลในหน่วยรูปแบบนี้เนี่ยเราจะเก็บข้อมูลแค่ สอง อย่างเท่านั้นครับ นั่นก็คือตัวเลขศูนย์กับตัวเลขหนึ่งเนาะ หรือว่าบางคนอาจจะบอกว่า true เนี่ยก็คือตัวเลขหนึ่ง ศูนย์เนี่ยก็คือ false ก็คือค่าเท็จนั่นเองฮะ ลองนึกภาพง่ายๆนะว่าถ้าเกิดว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันเหมือนกับระบบร่างกายเราเนี่ย ระบบร่างกายเรามันก็จะมีหน่วยย่อยๆใช่ไหมที่มันเป็นเซลล์ ที่พอมันมารวมกันปุ๊บมันก็จะกลายเป็นทั้งอวัยวะ แล้วก็เป็นร่างกายของคนเราทุกวันนี้แน่นอนฮะว่าหน่วยขนาดเล็กๆแบบบิตเนี่ยพอมันมารวมกันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นโปรแกรมหรือว่าข้อมูลไฟล์ที่เราเก็บกันในทุกวันนี้แหละฮะ ผมจะให้คุณลองดูตัวอย่างฮะที่เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษเนี่ยขึ้นมาบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ฮะเราก็มักจะนึกว่ามันเป็นแค่ตัว A นะเก็บข้อมูลก็คงเป็นแค่ตัว A เท่านั้นแหละนะฮะแต่เบื้องหลังของการเก็บข้อมูลพวกนี้ในระบบคอมพิวเตอร์มันมันไม่ได้เก็บตัว A ตรงๆนะครับเพราะว่ามันเก็บค่าได้แค่ศูนย์กับหนึ่งซึ่งถ้าเกิดถามว่าตัว A พิมพ์เล็กตัวนี้จริงๆแล้วระบบคอมพิวเตอร์มันเก็บยังไงมันเก็บเป็นรูปแบบนี้ฮะศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 แล้วก็หนึ่งคนทั่วไปอาจจะดูไม่ออกว่ามันคืออะไรนะซึ่งตัวเลขทั้งศูนย์แล้วก็หนึ่ง หนึ่งหลักเนี่ยมันก็คือค่าหนึ่งบิตนั่นเองครับค่าหนึ่งบิตในที่นี้มันเล็กมากๆเลยมันไม่เพียงพอที่เราสามารถบอกได้ว่าเฮ้ยมันเก็บตัวอักษรตัวไหนเฮ้ยมันเก็บข้อความว่าอะไรเฮ้ยมันเก็บรูปภาพว่าอะไรดังนั้นวิธีการเก็บไม่ว่าจะเป็นรูปภาพตัวอักษรไม่ว่าจะเป็นแค่ตัวเดียวก็จะเกิดจากการประกอบกันของข้อมูลหลายๆบิตเนี่ยมารวมกันก็กลายเป็นตัวเลขแบบที่เราเห็นนั่นเองนะฮะอ่ะโอเคตอนนี้เนี่ยเรารู้แล้วใช่ไหมว่าข้อมูลในคอมพิวเตอร์มันประกอบด้วยบิตเล็กๆมารวมกันใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะบอกว่าเออคอมพิวเตอร์เราเนี่ยมี RAM memory เนี่ยทั้งหมดขนาด หกหมื่นสี่พัน ล้านบิตเนี่ยมันก็จะดูโอเวอร์ไปเนาะเอาจริงๆมันก็แค่แปดกิกะไบต์เท่านั้นเองนะฮะ
แปดกิกะไบต์เท่านั้นเองนะฮะ
เขาก็เลยทำการตั้งหน่วยอื่นขึ้นมาครับเพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถคุยกันแล้วเข้าใจกันง่ายขึ้นเนาะไม่ต้องไปพูดกันถึงหลักหมื่นล้านนะฮะที่มันไม่จำเป็นโดยหน่วยที่เขาตั้งขึ้นมาให้เราเข้าใจกันง่ายขึ้นเนี่ยมันมีหน่วยที่ชื่อว่าไบต์นั่นเองครับข้อมูลขนาดหนึ่งไบต์เนี่ยจะมีหน่วยย่อยๆก็คือบิตเนี่ยทั้งหมดแปดบิตแต่แน่นอนฮะก่อนที่เราจะไปด้านคอมพิวเตอร์กันลึกไปมากกว่านี้เนี่ยเราขอให้ทุกคนออกจากโลกของคอมพิวเตอร์แล้วก็ลองมาดูโจทย์เรื่องนี้กันก่อนดีกว่าฮะโอเคทุกคนถ้าเกิดผมถามทุกคนว่าหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยมันมีค่าทั้งหมดกี่กรัมเราจะตอบกันว่าไงฮะหลายคนอาจจะบอกว่าคำถามเนี่ยมันตอบง่ายมากๆเลยหนึ่งกิโลกรัมก็มีค่าทั้งหมด หนึ่งพัน กรัมสิพี่อ่ะโอเคต่อมาแล้วหนึ่งกิโลเมตรอ่ะมันมีค่าทั้งหมดกี่เมตรอยู่ในนั้นคำถามนี้มันก็จะดูง่ายกว่าเดิมอีกเพราะว่าหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยมีค่าทั้งหมด หนึ่งพัน เมตรอยู่ในนั้นใช่ป่ะแล้วถ้าเกิดผมถามว่าหนึ่งกิโลไบต์อ่ะมันมี ค่าทั้งหมดกี่ไบต์อยู่ในนั้น เราทุกคนจะตอบว่าไงฮะ หลายคนอาจจะสับสนว่า เฮ้ย หนึ่งกิโลไบต์มันก็คงเหมือน หนึ่ง กิโลเมตรมั้งก็เท่ากับ หนึ่งพัน ไบต์หรือเปล่า หรือว่าหลายคนอาจจะเถียงว่าเออผมเคยได้ยินตัวเลข หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะ มันก็อาจจะเป็น หนึ่งพันยี่สิบสี่ ไบต์หรือเปล่า รวมกันเป็น หนึ่ง กิโลไบต์นะ ซึ่งตรงนี้แหละฮะคือที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ แน่นอนฮะ นอกจาก หนึ่ง กิโลไบต์เนี่ยมันยังมีข้อมูลอื่นๆอีก อย่างเช่น หนึ่ง กิกะไบต์อ่ะมันมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน เมกะไบต์หรือเปล่ามารวมกัน หรือว่ามันมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ เมกะไบต์มารวมกัน เอาจริงๆแล้วหลักหน่วย เอส ไอ อ่ะ ซึ่งหน่วยเนี้ยคือระบบหน่วยวัดที่เขาใช้กันระหว่างประเทศอ่ะ ก็คือใช้กันทั่วโลกเลย เหมือนหน่วยวินาที เมตร กิโลกรัม ที่เราใช้กันทุกวันนี้แหละ แล้วก็ถ้าเราบอกว่า หนึ่ง กิโลกรัมเท่ากับเท่าไหร่ คนทั้งโลกก็จะเข้าใจตรงกัน เขาได้ระบุชัดเจนว่าไอ้คำว่ากิโลเนี่ยมันมาจาก สิบ ยกกำลังด้วย สาม ใช่ฮะ พอคำนวณกันแล้วมันก็เท่ากับ หนึ่งพัน นั่นแหละเนาะเป๊ะเลยพอดีไม่มีเกินไม่มีขาด ดังนั้นแล้ว หนึ่งพัน ไบต์ที่เราเห็นกันเนี่ยมันก็คือมีค่าเท่ากับ หนึ่ง กิโลไบต์นั่นแหละฮะ แต่ว่าเวลาเราเขียนตัวย่อเราจะเขียนมันด้วยคำว่า K กับ B อ่านว่ากิโลไบต์นะฮะ หลายคนพอมาถึงตรงนี้เราก็อาจจะบอกว่า เฮ้ย เอ๊ะ แล้วไอ้ หนึ่งพันยี่สิบสี่เนี่ยแม่งมาจากไหนกันวะ เอาจริงๆแล้วไอ้ตัวเลข หนึ่งพันยี่สิบสี่ ที่เราเห็นว่ามันเป็นแบบกิโลไบต์หรืออะไรพวกเนี้ยที่เราเห็นกันนะฮะ มันมักจะมาจากตัวเลขฐานสองของระบบคอมพิวเตอร์ทั้งนั้นแหละ โดยถ้าเกิดพูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดเราเอา สอง ไปยกกำลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะพบว่าถ้าเกิดเราเอาสองเนี่ยไปยกกำลังกับสิบเนี่ยจะได้เท่ากับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ พอดีนั่นเอง ซึ่งมันก็คือตัวเลขระบบฐานสองในระบบคอมพิวเตอร์นะ ในวันนี้ BorntoDev ขอแนะนำ Dubox แอปพลิเคชันดีๆ ที่ให้พื้นที่ฟรีถึง หนึ่งพันยี่สิบสี่ กิก ไม่มีโฆษณาคั่น แถมใช้งานได้ตลอดเวลาผ่านมือถือเราอีกด้วยอ่ะ และไม่ใช่แค่ฟรีธรรมดานะครับ แต่ถึงขั้นฟรีตลอดชีพเลยนะครับ ใช้งานกันไปได้แบบยาวๆเลยนะฮะ ซึ่งแอปพลิเคชัน Dubox เนี่ยไม่ได้มีดีแค่พื้นที่ฟรีอย่างเดียวนะ แต่ยังมีระบบพิเศษที่ช่วยให้ไฟล์สำคัญของคุณ ปลอดภัยแล้วก็สบายใจยิ่งขึ้นในการใช้งานกับระบบ Automatic Backup ที่ช่วยให้ไฟล์สำคัญของเรา ถูกสำรองข้อมูลอย่างอัตโนมัติขึ้นสู่ระบบเลยอะไฟล์ไม่หายไม่ต้องกังวลว่าจะเผลอลบรูปภาพ หรือว่าช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของชีวิตของคุณไป แถมเมื่อ backup เรียบร้อยแล้วเราก็สามารถลบไฟล์ต้นฉบับในเครื่องเราเพื่อเพิ่มพื้นที่ในโทรศัพท์มือถือได้อีกด้วยนะฮะ ทั้งยังมีระบบ screen lock ล็อกหน้าจอถึง สอง ชั้น ไม่ต้องกลัวว่าเพื่อนของเราเนี่ยจะแอบเอามือถือเราไปเล่นแล้วก็เห็นไฟล์สำคัญ ไฟล์ความทรงจำดีๆของเราอีกด้วยนะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอครับความปลอดภัยของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวด้วยระบบ Overseas Login Protection ครับไม่ต้องกังวลว่าจะมีแฮกเกอร์จากเมืองนอกเนี่ยเข้ามาแฮกของเรา เพราะว่าเราเนี่ยสามารถป้องกันการล็อกอินจากพื้นที่อื่นที่ไม่ใช่ประเทศหรือว่าพื้นที่ที่เราอยู่ได้อีกด้วยนะฮะ และไม่ใช่แค่นั้นครับ ความปลอดภัยยังเพิ่มขึ้นอีกเป็นเท่าตัวกับระบบ Authentication Require บอกได้ด้วยนะว่าเราเนี่ยจะอนุญาตให้เขาล็อกอินหรือเปล่าอ่ะแต่ไม่ใช่แค่การเก็บไฟล์หรือว่า backup เท่านั้นนะเขายังมาพร้อมด้วยระบบกับอัลบั้มรูปภาพที่สามารถเก็บความทรงจำดีๆ รูปภาพต่างๆของเราไว้ในอัลบั้มได้อีกด้วยฮะ และแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะแชร์ไฟล์ หรือรูปภาพอัลบั้มต่างๆให้กับเพื่อนเราเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายๆ ผ่านโทรศัพท์มือถือเพียงแค่ touch ไม่กี่ทีเท่านั้นเอง ซึ่งแค่เท่านี้เนี่ยก็เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน และแถมยังใช้งานได้ฟรียาวๆอีกด้วยนะฮะ ของดีที่ฟรีขนาดนี้ใช้งานได้แล้วทั้งในระบบ iOS และ Android เลยนะ หากสนใจสามารถดาวน์โหลดกันได้แล้วที่ App Store บน iOS หรือ Google Play Store บน Android โหลดได้เลยกับ Dubox Box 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 โอเคเว้ย เรากลับมาอยู่ในส่วนของเนื้อหาของเรากันต่อ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขอื่นๆ อย่างเช่นไอ้ที่เราเห็นกันก่อนหน้าเนี่ยในต้นคลิปอะมันก็มาจากความคิดหรือแนวคิดของหน่วยวัดชุดนี้ทั้งนั้นแหละนะฮะ แต่เอาจริงๆแล้วเว้ยการใช้งานตัวเลขสองยกกำลังอะไรแบบนี้เนี่ยตามมาตรฐานทั่วไปของ ไอ อี ซี ที่เขากำหนดหน่วยพวกนี้ขึ้นมานะเราจะไม่เรียกมันว่ากิโลไบต์เมกะไบต์หรือกิกะไบต์ตามที่เราเห็นหรือว่าเรียกกันในปัจจุบันหรอกนะแต่เราจะเรียกมันว่ากิบิไบต์เมบิไบต์จิบิไบต์อะไรประมาณนี้ ก็แบบตารางที่เราเห็นนั่นแหละ ซึ่งถ้าเกิดพูดกันตามตรงแล้วเนี่ยตามมาตรฐานที่เขาใช้งานกันทั่วโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ไอ ทริปเปิล อี หน่วยงานใน อี ยู นะฮะหรือรวมถึงการกำหนดข้อมูลในระบบ ไอ เอส โอ ต่างๆเนี่ยเขามักจะใช้ หนึ่งกิโลไบต์เนี่ยเท่ากับ หนึ่งพัน ไบต์กันทั้งนั้นแหละฮะ เออ แต่ว่าพูดแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็คงจะนึกว่า เฮ้ย พี่ผมยังเห็น หนึ่งพันยี่สิบสี่ กับ สองพันสี่สิบแปด หรือไอ้ตัวเลขที่มันลงท้ายด้วยประหลาดประหลาดไม่ลงเป๊ะๆเลขศูนย์เนี่ยยังเต็มอยู่เลย มันมาจากไหนอะครับ ใช่ฮะคำตอบก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยเขาก็ยังใช้กันอยู่นะ เช่นในมาตรฐานที่ชื่อว่า เจ อี ดี อี ซี เนี่ยที่เขายังใช้เป๊ะๆเลยก็คือถ้าเกิดเป็น K ตัวพิมพ์ใหญ่ B พิมพ์ใหญ่ก็คือกิโลไบต์ M ใหญ่ B ใหญ่ก็คือเมกะไบต์แล้วก็ G ใหญ่ B ใหญ่ก็คือกิกะไบต์แต่ถ้าเกิดว่าเราถามต่อว่าไอ้หน่วยงานที่ชื่อว่า เจ อี ดี อี ซี เนี่ยมันมีหน้าที่ทำอะไร เราก็จะต้องดูชื่อเต็มๆของเขาเนาะซึ่งมันมาจากคำว่า Joint Electron Device Engineering Council โดยหน่วยงานนี้เนี่ยมีหน้าที่ในการกำหนดมาตรฐานของการผลิต Memory RAM ต่างๆ ที่เราใช้งานกันทุกวันนี้แหละฮะ ซึ่งมันจะเกิดประโยชน์ตามมาก็คือถ้าสมมติว่าเราซื้อ RAM จากโรงงาน A B แล้วก็ C เนี่ยมาใช้งานในระบบคอมพิวเตอร์เราเนี่ยเราสามารถใช้งานอุปกรณ์พวกนี้ร่วมกันได้นั่นเองฮะ อ่ะเอาล่ะช่างมันก่อน ตอนนี้เนี่ยเราก็น่าจะเข้าใจเรื่องของภาพรวมหน่วยวัดหรือระบบในการเก็บข้อมูลของคอมพิวเตอร์กันมากขึ้นแล้วใช่ปะเอาง่ายๆว่าทุกคนมันก็เหมือนกับหนังมาเวลอะที่มันจะมีเวอร์ชั่นที่เป็นภาพยนตร์ cinematic ใช่ปะกับที่เป็น comic หรือการ์ตูนนั่นแหละฮะตัวละครหลายๆอย่างอาจจะยังเหมือนกันอยู่ แต่ว่าอาจจะมีวิธีการเล่าเรื่องที่แตกต่างกันไปไอ้หน่วยสองหน่วยเนี้ยมันก็เป็นแค่ลักษณะการบอกที่แตกต่างกันตามมาตรฐานของหน่วยสากลแต่ละที่นะแม้ว่าในพวกตัวเลขที่มันมาจากสองยกกำลังเนี่ยมันจะอยู่ในพวกแรมหรือ memory มากกว่านั่นเองนะฮะว่าแต่ถ้าเกิดว่าเราเรามองย้อนกลับไปเนี่ยเรามาดูกันดีกว่าฮะว่าตัวเลข หนึ่งพันยี่สิบสี่เนี่ยมันเก็บอะไรให้กับเราได้บ้าง หรือว่ามันมีขนาดใหญ่ขนาดไหน แน่นอนว่าถ้าเกิดเป็นข้อมูลขนาด หนึ่งพันยี่สิบสี่ กิโลไบต์เนี่ยเราอาจจะเก็บข้อมูลไฟล์ข้อความต่างๆของเราเนี่ยที่เราบันทึกไว้ได้ประมาณสัก หนึ่ง สอง หรือ สาม ไฟล์เท่านั้นเองนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น หนึ่งพันยี่สิบสี่ เมกะไบต์เนี่ยที่ขยายใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนี่ยเราจะสามารถเก็บภาพถ่ายที่มีความละเอียดสูงจากมือถือของเราเนี่ยได้ถึง สองร้อยห้าสิบ ภาพ โดยเฉลี่ยเนี่ยก็ภาพละประมาณ สี่ เมกะไบต์นะหรือถ้าเกิดว่าพูดถึงเพลงเนี่ยเราสามารถเก็บได้สูงสุดถึง สองร้อยสี่สิบ เพลงเลยนะ โดยเพลงละประมาณ สี่ นาทีได้อย่างสบายๆเลย แล้วถ้าเกิดว่าเป็น หนึ่งพันยี่สิบสี่ กิกะไบต์อะคำตอบก็คือว่ามันเก็บข้อมูลได้เยอะมากๆเลยเว้ย แล้วก็สามารถเก็บวิดีโอความละเอียดสูงขนาด โฟร์ เค เนี่ยได้อย่างสบายๆเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าพูดถึงเกมที่มีกราฟิกสวยสมจริง อย่างเช่น Battlefield เนี่ยเราสามารถลงได้เป็น สิบ รอบเลยนะ ด้วยไฟล์ขนาด หนึ่งพันยี่สิบสี่ กิกะไบต์ฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ยเราเข้าใจหน่วยเล็กที่สุดของระบบคอมพิวเตอร์แล้วใช่ปะเราก็จะต้องรู้จักกับอีกหนึ่งอย่างที่มันช่วยในการจัดการไฟล์ของเรา ให้เราสามารถใช้งานไม่ว่าจะเป็นเปิดรูปภาพ เปิดวิดีโอ เปิดโค้ดที่เราเขียนได้เนี่ยระบบเนี้ยในการจัดการไฟล์ต่างๆ เราจะเรียกมันว่า file system เว้ยซึ่งเจ้าตัวคำว่า file system เนี่ยมันประกอบด้วยเรื่องสำคัญหลาย ๆ อย่างเลยในตัวเขาอะนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวของ space management นะนะ ก็คือสมมุติว่าตอนนี้เนี่ยเรามีไฟล์ไฟล์หนึ่งเข้ามาในเครื่องเรา เราจะรู้ได้ไงว่าไฟล์ไฟล์เนี่ยสามารถเก็บลงในเครื่องเราได้จริง ๆ ในเครื่องเราอาจจะเต็มแล้วหรือเปล่า หรือว่าตอนนี้เนี่ยพื้นที่อาจจะเหลือมากๆเลย เจ้าตัว space management เนี่ยจะมีหน้าที่ในการดูว่าตอนนี้พื้นที่ของเราเหลือว่างเท่าไหร่ เราควรที่จะจัดเก็บข้อมูลต่างๆ พวกนี้ไว้ในไฟล์ตรงส่วนไหนของระบบคอมพิวเตอร์เรานั่นเองนะฮะ หรือรวมถึงระบบ file name เนี่ยที่ช่วยให้เราเนี่ยสามารถตั้งชื่อให้กับไฟล์ต่างๆ ได้ และเรากับคอมพิวเตอร์ก็จะเข้าใจตรงกันว่าไฟล์ที่เรากำลังจะเปิดเนี่ยมันหมายถึงไฟล์ไหนที่อยู่ในฮาร์ดดิสก์ของเรา หรืออยู่ใน เอส เอส ดี ของเรานั่นเองนะครับ และสุดท้ายที่เราไม่พูดถึงกันไม่ได้ก็คือระบบ Directory หรือว่าบางคนก็เรียกมันว่าโฟลเดอร์นั่นแหละฮะ โดยระบบโฟลเดอร์เนี่ยเบื้องหลังการทำงานจริงๆแล้วก็จะเป็นรูปแบบของตารางนะที่เก็บไว้แล้วก็บอกว่าไฟล์ไหนอยู่ภายใต้ไฟล์ใด แล้วไฟล์ใดเนี่ยอยู่ภายใต้โฟลเดอร์ใด หรือว่าโฟลเดอร์ไหนอยู่ภายใต้โฟลเดอร์ไหนหรือเปล่า พวกนี้มันก็จะเป็นตารางเก็บข้อมูลให้เรานั่นเองนะครับ ซึ่งมันทำให้เราได้เห็นถึงลำดับชั้นการเข้าถึงข้อมูลว่าเราควรที่จะเข้าถึงข้อมูลส่วนไหนก่อน แล้วก็ถ้าเกิดเราต้องการไฟล์นี้เราก็จะต้องเข้าถึงข้อมูลจากโฟลเดอร์ไหนบ้างนั่นเองนะฮะ ซึ่งนี่มันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะของ file system ครับ มันยังมีระบบอื่นอีกเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ restricting and permitting access ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเขาก็จะพูดถึงนะว่าใครเนี่ยมีสิทธิ์ในการเข้าถึงไฟล์ไหนบ้าง หรือว่าโฟลเดอร์ไหนบ้างในระบบนั่นเองนะครับ มันก็เป็นในเรื่องของ Computer Security นะ หรือรวมถึงข้อมูล Metadata เนี่ยที่อยู่ในระบบ file System แล้วก็มีอีกเพียบเลยที่เป็น detail ของ file System อยู่นะ เอาเป็นว่าเจ้าระบบ file System เนี่ยมันช่วยให้เราเนี่ยสามารถเข้าถึงไฟล์ต่างๆ ได้ง่ายขึ้น โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปบอก hard disk เองว่าเราต้องการข้อมูลใน index ไหน หรือว่าในจุดไหนของระบบ storage ของเรานั่นเองนะครับ เราเนี่ยเพียงแค่ทำการสั่งข้อมูลผ่านแอปพลิเคชันที่เราใช้งาน เพื่อให้แอปพลิเคชันไปคุยกับระบบปฏิบัติการหรือว่า โอ เอส ของเราต่อ แล้ว โอ เอส เนี่ยก็จะมีหน้าที่ไปคุยกับ hard disk หรือว่า storage ต่างๆ ให้เรานั่นเองนะครับ แต่ก็นั่นแหละฮะ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ขนาดไหนก็ตามเนาะ มันก็ไม่ได้สำคัญเท่ากับความทรงจำที่อยู่ในภาพ หรือว่ามูลค่างานที่อยู่ในไฟล์ดังกล่าวหรอกนะครับ ดังนั้นการที่เราเลือกใช้งานแอปพลิเคชันที่สามารถสำรองข้อมูลที่เป็นความทรงจำดีๆของเราได้เนี่ยมันก็คงเป็นทางเลือกที่ดีไม่ใช่น้อยเลยนะฮะ และสุดท้ายนี้ถ้าอยากจะฝากความทรงจำดีๆกับเราไว้ให้อยู่นานๆเนี่ยก็อย่าลืมครับผมใช้บริการ Dubox ผ่านสมาร์ทโฟนที่คุณรักได้แล้ว วันนี้บ๊ายบาย